ในป่าลึกของภาคเหนือมีตำนานที่เล่าขานกันถึงสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและอันตรายนั่นคือ เสือสมิง สัตว์ป่าที่มีความสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ และล่าเหยื่อด้วยความเงียบงันและรวดเร็วเรื่องราวของเสือสมิงนั้นมักถูกพูดถึงในหมู่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชาวบ้านต่างกลัวและหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่ายามค่ำคืน วันหนึ่งนักสำรวจหนุ่มชื่อว่าเอกได้รับมอบหมาย ให้มาสำรวจป่าแห่งนี้ เพื่อทำแผนที่และศึกษาพืชพันธุ์เขาไม่เชื่อในตำนานเสือสมิง และคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าของคนท้องถิ่น เอกเดินทางเข้าป่าพร้อมกับทีมงานอีกสองคนชื่อนัทและบีทั้งสามคนมีความเชื่อมั่น และพร้อมที่จะพิสูจน์ความจริง คืนแรกที่พวกเขาตั้งแคมป์ในป่าทุกอย่างดูสงบจนกระทั่งเสียงร้องของสัตว์ป่าดังขึ้นอย่างไม่ปกติเอกตื่นขึ้นมาและเห็นเงาดำใหญ่ยักย้ายเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผ่านป่าเขาคิดว่ามันคงเป็นแค่เสือป่าทั่วไป จึงไม่ใส่ใจมาก แต่คืนต่อมาเหตุการณ์เริ่มน่ากลัวขึ้นนัดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในตอนกลางคืนเอกและบีค้นหาแต่ไม่พบอะไรนอกจากรอยเลือดและรอยเท้าเสือที่ลึก และใหญ่กว่าปกติทั้งสองคนเริ่มรู้สึกกลัวและตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านและเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านต่างก็เชื่อว่าเสือสมิงได้จับตัวนัดไปแล้ว และมันอาจจะตามพวกเขามาด้วยเอกและบีได้รับคำแนะนำจากหัวหน้าหมู่บ้านให้ไปพบกับหมอผีผู้มีชื่อเสียงในท้องถิ่นหมอพีที หมอพีทีรับฟังเรื่องราวและตัดสินใจช่วยเหลือเขาเตรียมเครื่องรางของขลังและอาวุธศักดิ์สิทธิ์จากนั้นทั้งหมดก็กลับเข้าสู่ป่าอีกครั้งเพื่อตามหาและปราบเสือสมิง ในค่ำคืนที่เงียบสงบพวกเขาได้ยินเสียงหอนของสัตว์ป่าและเห็นเงาดำใหญ่ยักย้ายอีกครั้งหมอพีทีสวดมนต์และใช้เครื่องรางของขลังเพื่อเรียกเสือสมิงออกมาเสือสมิงปรากฏตัวในร่างของเสือขนาดใหญ่ดวงตาแดงก่ำและแสยยิ้มอย่างน่ากลัวมันแปลงร่างเป็นมนุษย์ชายหนุ่มที่ดูเหี้ยมโหดและพร้อมจะฆ่า หมอพีทีต่อสู้กับเสือสมิงด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์และความกล้าหาญหลังการต่อสู้ที่ดุเดือดเสือสมิงถูกปราบลงและกลับคืนสู่ร่างเดิมหมอพีทีทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของมันให้ไปสู่สุคติ เอกและบีรอดพ้นจากอันตรายและเรียนรู้ว่าตำนานเสือสมิงนั้นมีความจริงอยู่พวกเขาขอบคุณหมอพีทีและชาวบ้านที่ช่วยเหลือและเดินทางกลับไปด้วยความระมัดระวังและเคารพในธรรมชาติและสิ่งที่มองไม่เห็น ตั้งแต่นั้นมาตำนานเสือสมิงในป่าแห่งนี้กลายเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังว่าความน่ากลัวและอันตรายสามารถซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามไป